สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มีหมอก หมอกเยอะเนาะวันนี้ ก็ไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ กำลัง หมอกควันเยอะเนาะ ครับกำลังปกคลุม คุ้มภูเขาเลยครับไม่เห็นภูเขาเลยครับ วันนี้ เช้าวันนี้นะครับ เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะครับ ไม่เห็นภูเขาเลย มีแต่ มีแล้วครับ อยู่ใกล้ๆนี้ เห็นต้นไม้ อยู่ที่บ้านผมนะครับ ไม่เห็นภูเขาแล้ววันนี้หมอก หมอกเยอะเนาะ ครับ ก็ วันนี้ตื่นเช้านะครับ เอฟ ซี ตื่นมาก็ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี คงเห็นเนาะ หมอกควันโอ้โห ภูเขาไม่เห็นเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่ครับ ส่วนน้องไอเดียก็ยังไม่ตื่นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ สวนยางเนาะ น้องก้อยก็ยังไม่ตื่นนะครับตื่นสาย ครับ โอ้กำลังปกคลุม ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังจะ ไม่เห็นแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ มืด มีแต่เสียง ได้ยินเสียงพระ ท่าน เทศเนาะมาจากอุบลนะครับ เอฟ ซี ก็ มา ดูกันครับหมอกโอ้หมอกเยอะวันนี้ ครับ ยายก็ตื่นแล้วนะครับ เอฟ ซี ดูครับ เอฟ ซี เพราะว่า เช้าวันนี้นะครับบรรยากาศโอ้ย โอ้ ถ้าขึ้นไปเขานะครับถ่ายคลิปนี่โอ้ย อยู่ที่สูงเนาะถ่ายลงมาที่ต่ำนี่สุดยอดเลยนะครับ เขา บนเขาก็ขึ้นไปถ่ายอยู่บนเขานะครับลดลงมา ถ่ายลงมาตรงบ้านนี่บ้านผมนี่จะไม่เห็นหมู่บ้านนะครับ หมอกควันเยอะขนาดนี้ นะครับ ขนาดอยู่ ที่ต่ำนะครับยังขนาดนี้แล้วหมอก เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ เลยมีหมอกควันเยอะนะครับ เอฟ ซี นี่ ไม่เห็นแม้กระทั่งภูเขานะครับ ต้นไม้อยู่บนภูเขาก็ไม่เห็น เห็นอยู่ใกล้ๆครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าขึ้นไปถ่ายอยู่บนภูเขานี่เป็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ตรงแถวบ้านผมนี่ จุด ที่มองจุดที่ผมขึ้นไปถ่ายคลิปเนาะ แม้แต่ต้นไม้ก็ยังไม่เห็น ว่าหมอกลงเยอะ นะครับ อืม ก็ อ่ะ ครับมา ดู มาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ เสีย เฮ้ย นอน ง่วงนอน ตื่นแล้วครับ เอฟ ซี ที่บ้าน ขนาดภูหลวง มีภูเขาล้อมรอบยังไม่เห็นหมอกภูเขาเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าหมอกนี่ เริ่มหนาแล้วครับ เอฟ ซี หมอกเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับ จะมองไม่เห็นแล้วครับ เอฟ ซี ขนาดอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เพราะว่า หมอกคุมเยอะวันนี้ อ่ะ ส่วนน้องไอเดียก็ยังไม่ตื่นนะครับ เอฟ ซี วันนี้วันเป็นวันเสาร์เนาะ แต่ นี่ครับ เอฟ ซี นี่ มองทะลุไปด้านโน้นก็โอ้โหหมอกเยอะเนาะ หมอกหนา ส่วนยายก็ กำลังจะหุงข้าวนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้ว หมอกลงเยอะ ส่วน แม่น้องก้อยก็ตื่นแล้วครับ เอฟ ซี ตื่นนุ่งหุงข้าวนึ่งข้าวแล้ว นะครับ มา นั่งดูครับโอ้โห หนาหมอกหนา นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆต้นนั้นยังขนาด สูงขนาดนี้ยังไม่เห็นนะครับพี่ซี เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปถ่ายด้านบนดีกว่าไหมพี่ซี ขึ้นไปถ่ายอยู่บนภูเขาเนาะ นั่งถ่ายตรงนี้มันจะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี เหมือนกับอยู่ภาคเหนือนะครับตอนนี้ หมอกลงเยอะมาก วันนี้ฝนตกแรงนะครับ เอฟ ซี มันเริ่มมีหมอกเยอะวันนี้ นะครับ นะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มานั่ง เมื่อวานนี้เดือน เดินบนเขาทั้งวันนะครับพี่ซี ไปกับคนภูทรเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ครับ อ่ะ โอ้ถ้ามานั่งถ่ายตรงนี้นะครับพี่ซี ก็จะเห็น ภูเขาแต่วันนี้ไม่เห็นนะครับ ภูเขา ตอนเช้า หมอก หมอกควัน ก็ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ